ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเก็บเมล็ดจากฝักชวนชมนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ได้ชวนชมมา ซื้อจากพี่น้องเพิ่นมาครับ แต่ปีกายนี่มันบ่เกิดฝักนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดิน เปลี่ยน ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใหม่นะครับ ก็เลยได้ฝักครับ ปีนี้ได้ฝัก แต่ว่าลืมไปเบิ่งอยู่ 2-3 มื้อครับ ปรากฏว่าฝักที่เฮาเบิ่งไว้นี่แตกกระจายเลยนะครับ แตกกระจายไปเลย ตกลงดิน จักมันอันไหนเป็นอันไหนนะครับ ปลิวไปนำลมก็มี ตกลงดินก็มี ก็เลยเกิดความเสียดายนะครับ ว่าสิเพาะเลี้ยงชวนชม เฮ็ดไม้ประดับสวยงามแนว ปีนี้เป็นฝักหลายหน่วยครับ โดยผมก็ใช้วิธีการอันนี้ครับ ใช้วิธีการเขี่ยเกสรมันนะครับ นี่ครับ แตกแล้วขูลงดินนะครับ เม็ดมันก็จักเป็นแบบใดนะครับ ผสมมือกับ <laughs> ใบไผ่ก้านไผ่คือกันไปหมด เอาโลดแยกบ่ออกเลยนะครับ จะเสียดาย ก็เลยหาวิธีการครับ โดยก็คิดว่าสิเฮ็ดแบบใดหนอแบบนี้นะครับ ก็เลยคิดพ้อเอาวัสดุที่เฮามีอยู่นำหมู่บ้านนะครับ บ้านเฮือนเฮา ผักกะแยงครับ หรือว่าตะข่ายเขียวนะครับ ตะข่ายเขียวเนี่ยครับ เนี่ยเจอปัญหาว่าผักแตกแล้วหลุดลงพื้นเลยนะครับ บางส่วนก็ปลิวไปนำลมเลยนะครับ เพราะว่ามันสิมีใยนะครับ อยู่หัวท้ายมันนะครับ
ครับผม วิธีการก็คือ การก็ใช้ไม้จิ้มฟันครับ ไม้จิ้มฟัน แตะน้ำให้ชุ่มนิดหนึ่ง แล้วก็ฉีกกลีบดอกครับ ฉีกกลีบดอกเข้าไป เป็นชวนชมดอกซ้อนครับ เป็นชวนดอกซ้อน และฉีกเข้าไปครับ ข้างในนี่ เขาจะมีช่อเกสรอยู่นะครับ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย เขี่ยเขี่ยเลยครับ เขี่ยข้างนอกไปใส่ข้างใน เขี่ยข้างในมาใส่ข้างนอกครับ ก็มีช่องอยู่ ตามที่ผมดูใน YouTube เขาก็ทำแบบกันแบบนี้ครับ ผสมเกสร เขาบอกว่าวิธีการผสมเกสร แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ โอเคครับ รอดูผลงานครับ
ครับ มาดูวิธีการสานนะครับ วิธีการ สานถุงครอบนะครับ แล้วก็ตัดผ้าเขียวนะครับ ตะข่ายเขียวหรือว่าปานเฮาเอิ้นผ้าขะแยงครับ แยงเขียวนะครับ ตัดความกว้างประมาณจัก 6 นิ้วครับ ประมาณ 6 นิ้ว 6 นิ้ว แล้วก็ยาวประมาณจัก 50 เซนนะครับ ยาวประมาณ 50 เซน 6 นิ้วฟุตเด้อครับ แล้วก็ใส่เข็มเย็บนะครับ เข็มนี่ผมก็ใส่ ลิ่วร่มนะครับ ลิ่วคันฮ่มบ้านเฮาเนี่ยครับ ซึ่งมันก็สิมีตรงปลายมันก็สิมีฮูนะครับ มีฮู เฮาก็สามารถสอดด้ายเข้าไปได้นะครับ เราปลายให้แหลมก็สามารถใช้เป็นเข็มได้นะครับ แล้วก็สานไปเรื่อยๆ ได้สานไปจนสุดจนจบ นะครับ ค่อย ตัดครั้งเดียว ตัดตรงกลางเวลาเราใช้งานครับ วิธีการสานก็สานหมุนๆนะครับ สานหมุนไปเรื่อยๆ พับๆเข้ามานิดนึงแล้วครับ สานหมุนเกี่ยวไปเรื่อยๆครับ จะสิสานตรง เพราะว่าคันเฮาสานตรงเนี่ย ขอบมันกระจายนะครับ ขอบมันกระจุย มันก็สิหลุดลุ่ยออกนะครับ เฮาต้องใช้วิธีการสานหมุนแบบนี้นะครับ สานหมุนไปเรื่อย หมุนเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันเป็นเกลียวกันนะครับ เป็นเกลียวกัน พันกันไว้ บ่ให้มันหลุดออกจากกันเวลาเฮาดึงด้ายออกไปนะครับ เนี่ย ถ้าเฮาบ่หมุน มันจะหลุดออกจากกันเลย หลุดลุ่ยไปเลยนะครับ พอเวลาเฮาตัด ผ้ากระแยงเขียวเนี่ยมันจะ กระจายออกจากกันครับ ปลายมัน ปลายเฮาก็ต้อง สาน ปิดหัวปิดท้ายให้เรียบร้อยครับ ปิดหัวปิดท้ายให้เรียบร้อย เวลาเฮาใช้งานไปครอบ ฝัก ชวนชมนะครับ มันก็จั่งสิบ่ หลุดออกมานะครับ บ่หลุดออกมา แล้วก็ ง่ายนะครับ วิธีการแบบนี้ครับ เพราะว่าผมก็เสียดายเม็ดชวนชม ทั่วมันสิเป็นฝักได้นะครับ ก็จอบอยู่เป็นปี ปีแล้วนี่ยังบ่เป็น จักฝักเลยนะครับ ปีนี้เป็นนะครับ เวลาเราใช้งานแบบนี้ เราก็พับครึ่งแล้วก็ตัดเลยนะครับ แล้วก็ไป ครอบใส่ฝักชวนชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการครอบนะครับ ว่าวิธีการเฮ็ดสิเฮ็ดแบบใดนะครับ อันนี้ปีนี้นะครับ ชวนชมผมเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ ลงปุ๋ยแหน่เล็กน้อยนะครับ ปุ๋ยสูตร 15 15 ปุ๋ยข้าวเฮานี่แหละครับ หยอดปุ๋ยนะครับ มันก็เลยติดฝักครับ ติดฝักเยอะเลย ได้ห้า หก เจ็ด แปด คู่ครับ ปีนี้นะครับ แต่ว่าคู่ที่แปด โอ้ คู่ที่เก้าเนี่ยแตกไปแล้วครับเนี่ย เห็นแต่เปลือกมันน่ะ แตกไปแล้ว ขนาดมาเบิ่งอยู่เกือบทุกมื้อนะครับ บ่มาเบิ่งมื้อเดียวแค่นะครับ สองมื้อแค่นั้นครับ แตกกระจายลงเต็มดินเลย พุ้นน่ะ จักเป็นจั่งใด กับใบไผ่กับก้านใบไผ่คือกันเอาโลด ไปเก็บได้ประมาณจัก 10 กว่าเม็ดนะครับ เนี่ยนะครับ ม้วนหนึ่งที่ผมสานครอบแล้วก็เสียบฝักไว้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ป้องกันการกระจายกันนะครับ ตัวนี้เป็นหน่วยสั้นๆ อ้วนๆ ครับ มันพันธุ์หยังมัน ผมก็ซื้อต่อเพิ่นมากันครับ ชวนชม เขาเจ้าก็บ่จักพันธุ์ วันพันธุ์ เขามีแต่ว่าพันธุ์ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์โลดนะครับ ก็บ่ฮู้คือกันว่ามีพันธุ์ใดแน่นะครับ ซึ่งซุมื้อนี้ก็มีชวนชมหลายสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นอาราบิคัม พวกอิหยังต่างๆ พวกเวียดนาม พวกไต้หวัน ชวนชมแฟนซีอะไรต่างๆ หลากหลายนะครับ เขาเจ้าผสมข้ามสายพันธุ์มาก็เฮ็ดให้มีสีสันสวยงามนะครับ บ่มีสีชมพูสีขาวอย่างเดียวครับ มีสีส้ม สีเหลือง สีแสด ดอกเดี่ยว ดอกซ้อน ดอกน้อย ดอกใหญ่ มีหมดครับ ชวนชม น่ารักครับ มีต้นน้อย ต้นใหญ่ ต้นกระถางมินินะครับ หรือต้นอ้วย ท่วมหัวคนมันก็มีนะครับ บ่เริ่มไปเล่มนะครับ ใส่กระถางขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตรก็ยังมีนะครับ ต้นบ่เริ่มไปเล่ม ต้นละล้านมันก็มีครับ ชวนชม เพราะนั้นผู้ที่สิเล่นชวนชมก็พิจารณาเบิ่งนะครับ เฮาสิเล่นเพื่อความสวยงามหรือความเป็นงานอดิเรกนะครับ ให้ผ่อนคลาย สบายอกสบายใจไปนะครับ นี่เวลาเฮาใส่นะครับ พับครึ่งแล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัดออกไปเลย ตัดเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็เอาไปครอบเลยนะครับ ครอบด้านซ้าย ครอบด้านขวานะครับ ให้มัน เพื่อบ่ให้ เราต้องครอบฝักที่มันเริ่มแก่แล้วนะครับ ฝักที่เริ่มแก่แล้ว ฝักที่ยังอ่อนอยู่ก็บ่ทันได้ครอบมันนะครับ บ่ทันได้ครอบ ให้มันได้รับแสงเต็มที่นะครับ ให้มันสังเคราะห์แสงได้เต็มที่ นี่เข็มครับ ใส่ริ้วจ้องนะครับ ซึ่งมันก็มีก้นอยู่แล้ว เราก็เอา ถู ซีเมนต์ให้มันปลายแหลมนะครับหรือว่าถู หินลับมีดนะครับให้มันปลายแหลมหรือว่าใส่ หินเจียนะครับเจียให้มันปลายแหลม เพื่อให้มันเย็บง่ายนะครับยัง ครอบแล้วเขาก็เย็บ ผูกเสียกันนะครับ ผูกเสียกันไว้นะครับผูกบ่ต้องผูกแน่นนะครับผูกเพราะ เวลาเขาไปเปิดก็สามารถดึงได้นะครับ ดึงเชือกแบบหูรูดได้นะครับ บ้านเขาเอิ้นผูกทบมวย <laughs> ผูกทบมวยนะครับ แบบนี้ไว้นะครับ ก็ บ่โดนครับมันก็ฝักมันก็สิแตกออกมา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝักที่มันแตกออกมาแล้วครับ มื้อนี้ได้ผลนะครับ มื้อ วันที่7 เมษายนครับ7 เมษายนนี่ เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งอีกจักหน่อยนี่แหละครับ ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ เนี่ยเขาก็ตัดแบบนี้นะครับก็เสียบครอบเลย เดี๋ยวจะใส่เบิ่งครับ เสียบทางขวาเสียบทางซ้ายมารัดกันนะครับหันปลายถุงหันเชือกเข้าหากันก็จับ ยิบๆเข้าให้มันเข้าชิดกันนะครับ เอา เข็มเฮานั่นน่ะเย็บ ให้มัน ซ้อนกันนะครับก็ผูกใส่ก้านมันไว้นะครับผูกใส่ก้านมันไว้ ผูกบ่ต้องผูกแน่นนะครับผูกเพราะมันอยู่นี่นะครับ ผูกใส่ก้านมันไว้แล้วก็ ตัดเชือกออก ปาไปเลยครับยังคือใส่ผ้ากระแยงครับผมคือเอาผ้าเสียวผ้ากระแยงคันเอาถุงชนิดอื่นนะครับ ซึ่งกันเป็นกระดาษก็สิทึบแสงหรือว่าถูกน้ำก็สิเปื่อยไปนะครับ ก็สิบ่ทนบ่ทานนะครับ แล้วก็เวลาเฮาเนี่ยก็สิบ่เห็นว่ามันแตกในยามใดพร้อมนะครับแต่ว่าเป็น ผ้าตะข่ายเขียวผ้ากระแยงเฮาก็สิเหลียวเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ ฝักมันนะครับซึ่งเป็นสีเขียวมันก็ต้องสังเคราะห์แสงด้วยกันนะครับสังเคราะห์แสง เฮาก็เลยผมก็เลยคิดว่าใส่ผักกระแยงเขียวน่า จะดีนะครับส่งผลให้ ฝักมันเจริญเติบโตได้เต็มที่ได้รับแสงได้เต็มที่นะครับเมล็ดของ ตัวฝักมันเองก็จะ มีการเจริญเติบโตเต็มที่นะครับบ่มีเม็ดลีบนะครับบ่มีเม็ดฝ่อนะครับ
ดอกชวนชมดอกซ้อน สอยยังไปแรงวันอาทิตย์ที่7 เมษาครับ สอยยังไปแรงวันอาทิตย์ที่7 เมษาครับผม7 เมษา67หลังจากเขา ใส่ครอบฝักนะครับครอบฝักชวนชม ใส่ครอบไว้แล้วหน่วยใดมันแก่ใส่ไว้เลยครับ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ลงไปแบบนี้ครับ ก็แก่จัดเลย ใหญ่อุ้มปุ่มน่ารักเลยนี่ เห็นยาว ตัวนี้ยาวครับ พันธุ์ใดบ่นี่ บ่รู้จักพันธุ์คือกัน <laughs> นี่ครับ มาดูตัวนี้ได้ผลแล้วครับ เนี่ย วิธีการเป็นหยังคือจั่งเฮ็ดแบบนี้ไว้นะครับ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ไว้ ทำไมถึงครอบฝักไว้นะครับ เพราะว่าถ้าฝักแก่จัดแล้วเปลือกเขาจะแตกออกนะครับ แล้วก็จะกระจายเมล็ดพันธุ์ออกไปเลยนะครับ นั่น เอา เราก็ดึงออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งครับ มันเป็นจั่งใดนะครับ ก็ง่ายๆ แบบนี้ครับนี่ ครับ ดึงออกมาแบบนี้เลยครับนี่ ดึงออกมาแบบนี้เลย อันนี้ก็ดึงออกมาคือกันครับ ดึงออกมาเลย เนี่ยครับ ก็จะเห็นเม็ดมันอยู่นี่ครับ นี่เม็ดมัน เม็ดมัน เห็นเม็ดมันอยู่ครับ เนี่ย เห็นนะครับ เม็ดมัน ชัดๆ เห็นไหมครับ เราก็จะบ่ต้องสูญเสียเมล็ด เพราะว่าคันมันออกมานะครับ ออกมาก็สิเป็นแบบนี้ครับ มันสิปลิวไปเลยครับ ออกทั้งสองฝั่งสองฝาเลยนี่ครับ นี่แหละเมล็ดของชวนชมครับ ลากมาไปยามถืกลมก็สิปลิวไปเลยครับ ปลิวไปตามลม ขยายพันธุ์ตามแรงลมครับ เพราะนั้นเราก็ต้องสานตาข่ายสีเขียวครับ ผักขะแยงบ้านเฮานี่แหละครับ สานแล้วก็มาครอบซุบไปเลยครับ มัดไว้แบบนี้ เมื่อมันแตกแล้วก็จะได้ผลแบบนี้ครับผม สบายสบาย ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแตกเมื่อไหร่นะครับ เราก็รออย่างเดียวว่าให้มันแตกแล้วค่อยมาดึงออกจากต้นของเขานะครับ เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็รอกันก่อนครับนี่ คงไม่เกินอีกสิ้นเดือนเมษาคงได้ฝัก โอ้ ได้เม็ดแก่เต็มที่แล้วนะครับนี่ ตอนนี้ฝักแบบนี้นะครับ ฝักแก่เบิ่มเลย รออีก ก็คงได้เมล็ดพันธุ์อีกเยอะนะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆ เพื่อนๆ ที่เพาะชวนชมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดชวนชม <laughs> เก็บลำบากนะครับ แล้วก็เวลาแตกฝักบางทีเราก็อาจจะไปดึงฝักออกก่อนที่มันแก่จัดเต็มที่นะครับ ก็อาจจะทำให้เมล็ดพันธุ์บางเมล็ดไม่เติบโตเต็มที่ เป็นเมล็ดลีบได้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ก็สบายๆ นะครับ ไม่ต้องกังวลใจ รอให้เขาแตกฝักก่อน เราค่อยมาเก็บเขาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่เห็นว่าน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ตามสบาย ตามสบายครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ ครับผม เช้าวันจันทร์ที่ 8 เมษายน 67 ครับ ชำเพาะกล้านะครับ เพาะกล้าชวนชมครับ ที่ออกจากฝัก แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นกล้วยไม้ครับ ข้างล่างจะเป็นกล้วยไม้ เพาะชำใส่กันครับ จะได้ประหยัดพื้นที่ ตัวไหนออกก่อน ตัวไหนได้ผลก็ค่อยว่ากันนะครับ โรยใบก้ามปูทับครับ คอยดูผลกันแล้วกันครับ